นี่จะเอียดไหม
นี่คือกวานพะเยา จังหวัดพะเยา สวัสดีค่ะ วันนี้ฮักเฮิงนางอ่อนมาอยู่ที่ ถนนคนเดินสุขใจ ริมกวาน อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ มาชมบรรยากาศถนนคนเดินแห่งนี้ค่ะ บรรยากาศเขาดีมากๆเลยนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปชม โซนอาหารนะคะ โซนอาหารที่นี่จะมีอะไรบ้างนั้น เราเข้าไปชมกันเลยนะคะ บรรยากาศถนนคนเดินแห่งนี้ค่ะ ในช่วงเย็นๆนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนอาหารค่ะ เป็นโซนอาหาร ก็จะมีท่านผู้ชม มาซื้ออาหารกัน มากๆเยอะมากนะคะ ค่ะ เขาบอกว่าจังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดที่ มีพี่น้อง หลายท่านเลยทีเดียวนะคะบอกว่าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่
มากินกันได้นะครับบางคนบอกว่าอากาศเย็น
มีคนใจดี
กินได้ไหม อากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ คือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับ
เยอะ มากๆนะคะ มีคนใจดี พูดเพราะ
ครับพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
แล้วมีอาหาร
เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้
ที่น่าสนใจ
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
อีกมากมาย
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
ไก่ต้มน้ำปลา
เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับ ที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับ เรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันอย่างไร ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อน
ด้านนี้ก็มี
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว
ปลาไข่ทอดนะคะ
ก็ยังมี ประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ ท่านแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดครับ
ปลา ไข่ทอดขายยังไงคะ
ใช่ค่ะปลาไข่ตัวละ5 บาทค่ะพี่ขา
หรือแก้กล้ามเนื้ออักเสบ
ตัวละ5 บาท
ใช่ค่ะ
ขอ
อันนี้คือ
4 ตัวค่ะ
เฉาก๊วย
เอากี่ตัวนะคะ
นะครับ
เอา 4 ตัวค่ะ
ลอง กินของที่มีประโยชน์ได้
ได้ค่ะ
ก็ลองแวะมาชิมกัน
เอา5ตัวก็ได้ค่ะ
อากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
มากินก็ได้นะครับบางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหม
ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ
อากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้
ปลาน่าทาน
อีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
น่าทานมากเลย
เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรา
เท่าไหร่คะ
25 บาทค่ะพี่
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
25 บาทนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก
เราจะชมไป เรื่อยๆนะคะ อาหารเขาน่าทาน
ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆ
ร้านนี้จะเป็นร้าน ไก่ใต้น้ำนะคะ
นะครับ เฉาก๊วยนั้นนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมี
ร้านเจมส์
ประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ
ไก่ใต้น้ำ
แก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบ อันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับ เราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมดูก่อน
เราจะชมไปทีละฟากนะคะ ทีละโซนทีละโซน
กินกันได้นะครับบางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหม
สลัดลำ
อากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก๊วย
อาหารคลีนเพื่อสุขภาพค่ะ ใครที่ผ่านมาจังหวัด มาผ่านมาที่จังหวัดพะเยานะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ ก็จะมีถนนคนเดิน ที่ เรากำลังเดินชมอยู่ในขณะนี้ค่ะ เขาเรียกว่าถนนคนเดิน สุขใจริมกวานอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ ลูกชิ้นปิ้ง ร้านนี้จะเป็นร้านเป็ดพะโล้ หมูพะโล้ค่ะ ข้าวหมกไก่หาดใหญ่ ขายยังไงคะแม่ค้า
กล่อง45 บาทค่ะ
กล่องละ45 บาท ขอข้าวหมกไก่ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอข้าวหมกไก่1 กล่องค่ะ
เอาแบบไก่หมกไก่ทอดคะอันนี้แบบหมกอันนี้แบบทอดค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ถามเขาว่าเอาข้าวหมกไก่แบบทอด หรือว่า อ๋อ
แบบว่าเหรอคะ
แบบทอดค่ะ
หน้าอกทำไมไหว
แบบทอดนะ
หน้าอกน่องสะโพก
มีอกน่องสะโพกค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไส้กรอกแม่ไก่นะคะ ไส้กรอกแม่ไก่ คนเยอะมากค่ะ คนเยอะมากเลย ก๋วยเตี๋ยว บ้านฟองนม บ้านฟองนม นุ่มนุ่ม น่าทานมากนะคะ
เดินช้าสุดแล้วนะ
ร้านนี้จะเป็นร้านครัวกับข้าวพื้นเมือง เริ่มต้นที่ 40-50 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ อาหารพื้นเมือง
มียำไก่แกงเต้าครับแกงข้าวต้มต้มปลาครับ
มีหลายอย่างนะเจ้า อ๋อ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นร้านมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วค่ะ บ้านแพ้วนะคะ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ถัดมาก็จะเป็นไก่ปิ้ง ไก่ย่าง ไก่ปิ้งนะคะ ของปิ้งย่าง หมูทอดไก่ทอด หมูทอดไก่ทอด น่าทานทั้งนั้นเลย ใคร ผ่านไปผ่านมา อย่าลืมแวะเวียนมา หาซื้ออาหารที่อร่อยอร่อยที่นี่ได้นะคะ มีเยอะมากค่ะ วันนี้ เราจะเดินชมโซนอาหาร โซนอาหาร อาหารเขามีมาก มีเยอะมากนะคะ ครัวสปะอย่าง ก็หมายถึงว่า มีทุกอย่าง มีเกือบจะทุกอย่างเลยสปะอย่าง สปะอย่างนี้ก็จะเป็น คำภาษาท้องถิ่นนะคะ เรียกว่ามี ทุกอย่างนะคะ เป็นภาษาท้องถิ่น เป็นภาษาพื้นเมือง ของพี่น้องทางภาคเหนือนี่เอง หอยทอดมือทองเมืองสองแคว หอยทอดมือทอง เมืองสองแควนะคะ ร้านไส้กรอกสายฟ้า ร้านไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกสายฟ้าค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชมมาหาซื้ออาหาร มาหาซื้ออาหารกัน เยอะมากๆแต่อาหารเขามี หลายอย่างนะคะ หาเลือกซื้อเลือกชม เลือกชิมได้ อย่างถูกใจจุใจเลยทีเดียว ดูสิคะท่านผู้ชม
มันเป็น
มีนักท่องเที่ยวรวมถึงพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมนะคะ ออกมาซื้ออาหาร ออกมาซื้ออาหารกันเยอะเลย อย่าลืมนะคะผ่านมาจังหวัดพะเยา อย่าลืมแวะเวียนมาซื้ออาหาร ขออนุญาตนะคะ
ส้มคั้นสดๆเลยนะครับ
ถนนคนเดินที่นี่
พะเยาครับ
จัดทุกวันเสาร์เหรอคะ
ศุกร์กับเสาร์ครับ
อ๋อทุกวันเสาร์เลย
ศุกร์กับเสาร์ครับ
ศุกร์อ๋อทุกวันศุกร์กับวันเสาร์
เสาร์ ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ทุกวันศุกร์กับวันเสาร์นะคะไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะวันเสาร์วันเดียว มีทุกวันศุกร์กับวันเสาร์ มาหาชมมาหาซื้ออาหารได้ มาพักผ่อน บริเวณกว้านพะเยา ในช่วงเย็นๆแบบนี้ ได้นะคะทุกวันศุกร์วันเสาร์ค่ะ ดูสิคะโซนอาหารเขา ยังไม่หมด ยาวไปอีกโอ้ย ไกลพอสมควรนะคะ ไกลพอสมควร ผลไม้นะคะ เราจะเดินชมไปเรื่อยๆ
ย่างกล้วยปิ้งได้นี่เลยจ้าเลือกกันได้เลยจ้า แต่น้ำ
กล้วยปิ้งตัวกลม ขนมต้ม ตัวโตนะคะ กล้วยปิ้งตัวกลมขนมต้มตัวโตค่ะ หอยทอดอินดี้นะคะ30 บาทเท่านั้นเอง หอยทอดอินดี้30 บาท ร้านเขา น่าซื้อน่าทาน ดูสิคะปลาตัวใหญ่ๆ เพราะถนนคนเดินแห่งนี้นะคะ อยู่ใกล้ริมกวานพะเยา ไก่ทอดค่ะ ร้านนี้จะเป็นน้ำ มีทุกอย่าง ใครชื่นชอบน้ำอะไร หาซื้อได้เลยนะคะตรงนี้ค่ะ ดูสิคะ ว่าเยอะจริงๆ ร้านตุ๊กตาปิ้งย่าง เราไปชมใกล้ๆค่ะ ถนนคนเดินที่นี่นะคะจัดทุกวันศุกร์กับวันเสาร์ค่ะ ท่านมาได้เลย ทุกวันศุกร์กับวันเสาร์ไม่พลาด ท่านจะต้องได้อาหาร ติดไม้ติดมือกลับไปทานที่บ้านหรือว่าทานบริเวณกวานพะเยาแห่งนี้ได้ค่ะ
ก็นั่นแหละก็ถึงผมมารีบจ่ายตังค์
ผลไม้นะคะมะม่วง
โง่มากหันลูกวิ่ง
ท่านผู้ชมคะ บรรยากาศบริเวณ ริมกวานพะเยาแห่งนี้ ริมถนนคนเดินแห่งนี้นะคะ สวยไหมคะสวยมากๆเลยค่ะ ขอขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามฮักเฮิงนางอ่อนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ